สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับชวนชมรถสวยๆพร้อมใช้งานหนึ่งคันนะครับทนทานดูแลง่ายใช้กันได้สบายแน่นอนนะครับปี สองพันสิบหก ครับ Toyota Soluna Vios เครื่อง พันห้าร้อย ตัว E นะครับเกียร์ออโต้น้ำมันล้วนไม่เคยชนเลยครับคันนี้ดูแลศูนย์ดีมากๆนะครับสีสวยเต็มครับคันนี้สภาพงามๆปี สองพันสิบหก สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผ่อน สี่พันห้าร้อย โดยประมาณนะครับนี่เลยครับใครได้ไปคุ้มแน่นอนนะครับเน้นใช้งานเน้นทนเลยครับทนทานดูแลง่ายอะไรหาได้สบายใจมาชมมาเช็คดูรถทดลองขับมีนบุรีนะครับมีบริการจัดส่งทั่วไทยนะครับมีบริการจัดส่งทั่วไทยจัดไฟแนนซ์ให้ได้ทั่วไทยนะครับโดยรวมคันนี้คัดเช็คมาอย่างดีนะครับคัดสวยๆมาฝากสมาชิกนะครับปี สองพันสิบหก เปิดราคาเบามากๆนะครับ สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับปี สองพันสิบหก นะครับลองชมเช็คดูรถทดลองขับนะครับรับรองว่าคุ้มแน่นอนภายในเป็นเบาะผ้านะครับกระจกขึ้นลงไฟฟ้าซ้ายขวาปรับไฟฟ้าครับรถสภาพพร้อมมากๆนะครับราคาดีสภาพดีใหม่เอี่ยมไม่แท้ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น กิโลเมตรเพียงเท่านั้นนะครับรถปี สองพันสิบหก ราคาสภาพคุ้มแน่นอนใครกำลังหา Vios นะครับคันนี้สีน้ำตาลหรือสีช็อกโกแลตนะครับรถสวยสภาพงามมากๆนะครับมาชมเช็คดูรถทดลองขับนะครับคลิกที่ชื่อคลิปอ่านรายละเอียดนะครับคลิกที่ชื่อคลิปอ่านรายละเอียดขอรูปเพิ่มไลน์มาได้ครับโทรมาได้ครับเครดิตดีออกรถศูนย์บาทนะครับมีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ทั่วไทยนะครับรับรองว่าคัดสวยเช็คสวยมาฝากสมาชิกที่กำลังหา Vios นะครับผมบอกเลยว่าราคากับสภาพนี่สุดคุ้มนะครับปี สองพันสิบหก เลยครับรถสวยสมบูรณ์มากๆนะครับภายใน กว้างขวางพอประมาณนะครับ Vios จะไม่ใหญ่ไม่โตครับเน้นใช้งานขนาดกลางๆนี่ถือว่าน่าสนใจมากๆนะครับโดยรวมสวยครบจบคัดไม่เก่งเช็คไม่เป็นดูไม่ได้เราคัดและเช็คมาให้นะครับสวยทั้งคันนะครับมี สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับชวนชมรถใช้งานสวยๆอีกหนึ่งคันนะครับเครื่อง พันห้าร้อย เกียร์ออโต้ทนทานใช้ง่ายดูแลสบายครับ Toyota Vios ปี สองพันสิบสาม ครับรถพร้อมใช้เอกสารครบพร้อมโอนนะครับชุดแต่งสวยๆนะครับใส่ล้อลงแม็กมาให้งามๆแบบนี้นะครับทำไปเกือบ สองหมื่น กว่าบาทนะครับใครได้ไปคุ้มแน่นอนนะครับ สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับรถอยู่มีนบุรีเครดิตดีออกรถศูนย์บาทนะครับมีบริการจัดส่งทั่วไทยสมาชิกท่านใดกำลังหารถใช้งานนะครับชอบ Toyota Vios นะครับคันนี้สีช็อกโกแลตนะครับสีน้ำตาลปี สองพันสิบสาม นะครับรถสวยสภาพดีมากๆนะครับไม่เคยชนไม่มีชนหลักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับใครชอบใครเข้าใจชอบสีนี้นะครับจัดไปเลยครับเอาไปใช้งานได้สบายครับจัดทรงมาให้สวยๆแบบนี้นะครับแต่งมาแล้วนะครับแต่งสวยอย่างเดียวนะครับไม่ได้แต่งเครื่องไม่ได้แต่งท่อนะครับถ้าท่านชอบสนใจก็มาดูได้เลยครับรถสภาพสมบูรณ์นะครับเป็น Vios ปี สองพันสิบสาม ตัว E นะครับนี่ครับฝากไว้ด้วยนะครับเผื่อใครจะถูกใจสนใจโทรเจรจานะครับมาดูได้ครับสภาพดีๆนะครับสีสวยภายในงามภายนอกก็งามนะครับภายในเป็นเบาะหนังสีดำนะครับ Center Lock Airbag ครับตัวนี้กระจกซ้ายขวาปรับไฟฟ้าขึ้นลงไฟฟ้าครับรถพร้อมใช้เอกสารครบพร้อมโอนบ้านใกล้บ้านไกลไม่สะดวกเดินทางมีบริการจัดส่งนะครับจัดส่งให้ได้ทั่วไทย รถโดยรวมเรียกว่าสวยครับ เบาะหนังด้วยครับ แบบนี้พอจะเป็นตัวเลือกให้กับสมาชิกได้หรือไม่ มาชมมาเช็คดูรถทดลองขับนะครับ รถพร้อมขับพร้อมขายเอกสารครบพร้อมโอน ที่เหลือสมาชิกพิจารณาตัดสินใจนะครับ เราคัดและเช็คมาให้เรียบร้อย เป็นตัวเลือกให้กับสมาชิกนะครับ ถ้าเน้นความทนทานดูแลง่าย เติมน้ำมันไม่แรงไม่แพงนะครับ เครื่องพันห้า สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับ ชวนชมรถใช้งานสวยๆหนึ่งคันนะครับ มาชมตัวนี้ครับ ปี สองพันสิบสาม ครับ กับ Toyota Soluna Vios ครับ ตัวนี้สวยๆ สภาพงามมากๆนะครับ สีแดงเดิมโรงงานนะครับ ไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ ราคาสภาพสุดคุ้มแน่นอน ได้โฉม Minor Change ปี สองพันสิบสาม นะครับ ราคาสด หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ Toyota ไว้ใจได้ครับ ทนทานใช้ง่ายดูแลสบาย สวยๆเลยนะครับ คันนี้ไมล์ประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่น กิโลเมตรนะครับ รถมือเดียวป้ายแดงนะครับ ใครที่ชอบสีสันนะครับ สีแดงสดสดแบบนี้นะครับ จัดไปครับ สภาพราคาสุดคุ้มแน่นอน หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อน สามพันเก้าร้อย โดยประมาณ คลิกที่ชื่อคลิปอ่านรายละเอียดนะครับ คลิกที่ชื่อคลิปอ่านรายละเอียด รถสวยสภาพงามแบบนี้นะครับ มาชมเช็คดูรถทดลองขับนะครับ คันนี้เป็นระบบไฟฟ้านะครับ กระจกขึ้นลงไฟฟ้าซ้ายขวาปรับไฟฟ้านะครับ ภายในเป็นเบาะหนังนะครับ เครื่องพันห้า เกียร์ออโต้น้ำมันล้วนนะครับ ไม่เคยติดแก๊ส ไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำเอกสารครบ มาชมมาเช็คดูรถทดลองขับนะครับ เครดิตดี ออกรถศูนย์บาทได้เลยครับ มีบริการจัดไฟแนนซ์ทั่วไทย มีบริการจัดส่งทั่วไทยนะครับ รถสวยสภาพดีแบบนี้นะครับ ที่เหลือสมาชิกพิจารณาตัดสินใจนะครับ ใครกำลังหารถใช้งานนะครับ ที่เน้นทน เน้นดูแลง่าย ใช้ได้ยาวๆ แล้วก็เติมน้ำมันไม่แพงนะครับ สำหรับเครื่องพันห้านะครับ มาชมได้มาเช็คนะครับ อยู่ที่มีนบุรี สมาชิกบ้านไกลไม่สะดวกเดินทาง มีบริการจัดส่งนะครับ สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับ ชวนชม Vios ตัวพิเศษนะครับ มีไม่ถึงร้อยคันในเมืองไทยแน่นอนครับ คันนี้ Vios ปี สองพันสิบสาม ครับ เครื่องพันห้าเกียร์ออโต้เป็นตัว S Top สุดเลยนะครับ คันนี้สวยๆนะครับ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับ มี Push Start ด้วยครับ แล้วก็พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน ล้อก็จะออกแบบมาเพื่อคันนี้โดยเฉพาะนะครับ รุ่นนี้เท่านั้นนะครับ สำหรับล้อลายนี้นะครับ ใครที่ชอบนะครับ มาชมมาเช็คดูรถทดลองขับนะครับ รถสภาพพร้อมใช้มากๆนะครับ กับ Vios ตัวนี้นะครับ ไมล์แท้ หนึ่งแสนสามหมื่น กิโลเมตรนะครับ ไม่ได้ให้ทะเบียนนี้ไปนะครับ รถสวยเดิมไม่เคยชนนะครับ ใครที่สนใจมาชมมาเช็คดูรถทดลองขับนะครับ เป็นตัวพิเศษนะครับ นี่ครับ นี่ครับ จะเป็นแบบนี้นะครับ สำหรับล้อ Vios รุ่นนี้จะพิเศษนะครับ มีไม่เยอะนะครับ ออกมาไม่ถึงร้อยคันครับ เพราะว่า ป้ายแดงประมาณ เจ็ดแสน กว่านะครับ ถ้าไม่ชอบจริงไม่ซื้อแน่นอนนะครับ ทนอึดใช้ง่ายดูแลสบายอะไรเยอะมากๆนะครับ มาดูได้เลยครับ มินบุรีผ่อน ห้าพัน ต้นๆนะครับ ผ่อนได้ หก ปี ภายในก็จะเป็นเบาะผ้าลายสปอร์ตแบบนี้นะครับ โดยรวมรถสวยสภาพสมบูรณ์มากๆนะครับ ใครหาใช้งานกับ Vios นะครับ ได้ รถสวยๆ สภาพดีๆ เน้นใช้งาน พันห้าร้อย นะครับ เครื่อง พันห้าร้อย ประหยัดครับ เติมน้ำมันเบนซิน เก้าหนึ่งเก้าห้า โซฮอลเติมได้ครับ มี push start นะครับ มีพวงมาลัย multifunction central lock แอร์แบ็ก เอ บี เอส ดิสเบรก ดิสเบรก สี่ล้อ ความปลอดภัยสูงสุดเลยครับ ก็ชมดูได้เช็คดูก่อนนะครับสำหรับรุ่นนี้เป็น แอร์แบ็กคู่นะครับ ดิสเบรก สี่ล้อครับ push start พวงมาลัย multifunction เกียร์ขั้นบันได รถพร้อมใช้เอกสารครบนะครับ ใครจะสดจะผ่อนลองชมดูนะครับ ถ้าไม่ชอบจริง เขาไม่ซื้อตอนแรกนะเพราะว่าราคาสูงมาก เจ็ดแสน กว่านะครับสำหรับ Vios ถือว่าไม่ธรรมดานะครับ ก็ออกมามีประมาณไม่น่าจะถึงร้อยคันนะครับสำหรับรุ่นนี้ลองชมได้นะครับสำหรับคนที่ชอบนะครับ สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับชวนชมรถใช้งานสวยๆอีกหนึ่งคัน ทนทานใช้ง่ายดูแลสบาย มาชมเช็คดูรถทดลองขับได้เลยครับ รถสวยพร้อมขับพร้อมขายนะครับ คันนี้เป็นเครื่องพันห้านะครับ Toyota Soluna Vios นะครับ มือเดียวป้ายแดงปี สองพันสิบสอง โฉม Minor Change ครับ รถโดยรวมสวยสมบูรณ์ครับ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ผ่อน สามพันห้าร้อย โดยประมาณผ่อนได้ หก ปีนะครับ รถสวยสมบูรณ์สุดๆนะครับ ใครสนใจอยากได้ใช้งานนะครับ สภาพสวยเดิมโรงงานนะครับมาชมเช็คดูรถทดลองขับได้เลยครับ รถพร้อมมากๆนะครับ เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกให้กับสมาชิกที่กำลังหารถใช้งานนะครับ ภายนอกว่าสวย ภายในว่างามครับ มาดูได้ครับ มาขับได้เลยครับ นี่ครับ ภายในเบาะหนัง เซ็นทรัลล็อก แอร์แบ็กนะครับ กระจกซ้ายขวาปรับไฟฟ้า พับไฟฟ้า รถสวยครับ คันนี้เครื่องพันห้าเกียร์ออโต้ น้ำมันล้วน ไม่เคยชน ไม่เคยแก๊สนะครับ ดูสภาพภายในซะก่อนนะครับ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท สวยเนียนกริบเลยนะครับ หนังสวยๆ สภาพดีๆ สีเงาเงาเงาฉ่ำนะครับ มาชมมาเช็คดูรถทดลองขับนะครับ นำมาฝากให้กับสมาชิกที่กำลังหารถราคาแสนกลางๆ เอาไปใช้งานได้ปี สองพันสิบสอง นะครับ โฉมนี้นะครับ เรียกว่าโฉมเห็บหมานะครับ ในแฟนคลับของ Vios เขาเรียกกันแบบนี้นะครับ สำหรับโฉมนี้รถโดยรวมสวยครับ หน้าเดิมท้ายเดิมครับ การันตีไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำ เอกสารครบพร้อมขับพร้อมขายพร้อมโอน มีบริการจัดส่งทั่วไทยนะครับ บริการจัดส่งทั่วไทย รับประกันได้รถแน่นอนนะครับ เครดิตดีอยู่บ้านไกลนะครับ เรามีบริการจัดไฟแนนซ์ทั่วไทยนะครับ รับประกันได้รถทุกพื้นที่นะครับ ดูสภาพนะครับ เรียกว่าสวยเนียนกริบเลยนะครับ ไมล์ประมาณ สองแสนห้าหมื่น กิโลเมตร ไม่เคยชน ดูแลดีมากๆนะครับ สำหรับคันนี้ สนใจนะครับ คลิกที่ชื่อคลิปอ่านรายละเอียดนะครับ คลิกที่ชื่อคลิปอ่านรายละเอียด หรือโทรเจรจาโทรสอบถามมาเช็คมาชมดูรถทดลองขับนะครับ คัดสวยเช็คสวย สภาพเกรดดีๆมาฝากเลยนะครับ นี่เลยครับ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เป็นโฉม Minor Change ปี สองพันสิบสอง นะครับ